สวัสดีครับพี่น้องเอ่อ ลุงชัยป้าสายนะครับ ตอนนี้กำลังพามากราบสักการะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ หรือวัดบ้านไร่สองนะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เป็นแหล่งพุทธเป็นแหล่งพุทธสถานที่น่าเข้ามาแวะชมนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับผม มีมวลพุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบสักการะบูชา องค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับ ผม เป็นองค์ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ นะครับ มาขอบุญบารมีจากองค์หลวงพ่อคูณนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ ผมร่มรื่นครับ แวะเวียนเข้ามา ชมได้นะครับผมในช่วงนี้ สถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ผู้ที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาก็แวะชมเข้ามานะครับแวะเข้ามาชมเรื่อยๆนะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพร ในการเดินทาง ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในกลุ่ม เอฟ ซี ถ้าได้แวะผ่านมาอำเภอวังน้ำเขียวเป็นเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อคูณ หรือวัดบ้านไร่สองนะครับ ชื่อวัดที่เราจะเข้ามานะครับชื่อวัดบุบุไผ่นะครับ ผม นะครับ มากับทีมงานนะครับ กับครอบครัวนะครับ ผมกับยายสายนะครับนู่นครับยายสายครับกำลังเดินมานะครับ ผม ยายสายกำลังเดินมานะครับ ถ่ายรูปแล้วก็มากราบขอพรก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วครับ วันนี้ ภายในบรรยากาศนะครับ วัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่สองนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด พุทธศาสนิกชนที่เข้ามา เยี่ยมชมทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ เพราะเป็นทางผ่านที่จะเข้าไปผาเก็บตะวันนะครับ ผม ดูบรรยากาศภายในวัดครับ สวยมากนะครับผม มี ร้านขายของที่ระลึกด้วยนะครับ นะครับบรรยากาศ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ของวัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่สองของ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เป็นจุดเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าได้ผ่านเข้ามา เส้นทาง ที่จะเข้าไปผาเก็บตะวันนะครับแวะเข้ามากราบไหว้นมัสการหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศไทย นะครับ หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดบ้านไร่สองนะครับ นะครับบรรยากาศกำลังจะร่วมทำบุญกับวัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่สองนะครับ ผม กับยายสายนะครับนะครับพร้อมพี่น้องนะครับญาติพี่น้อง เป็นจุดรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บูชา นะครับทำบุญร่วมกัน
เออโกสุมพิสัยนี่
นะครับ
รู้จักนามสกุลที่เป็น
ครับยายสายกำลังขอพรองค์หลวงพ่อคูณ นะครับ หรือไป วัดบ้านไร่สอง นะครับ วัดบุไผ่หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านไร่สองนะครับ แวะเข้ามาทำบุญสักการะบูชานะครับ ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ครับเอ่อยายสายกำลัง ยายสายกำลังขอ ขอพรนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับขอพร องค์หลวงปู่นะครับผม วัดบุไผ่หรือวัด บ้านไร่สองนะครับ คนไทยทุกคนนะครับทำตามครรลอง หรือจารีตประเพณีไทย อันดีงามที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะครับ ฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับ ลูกหลานเราคนอย่างเราก็ต้องเจริญรอยตามนะครับ คนเฒ่าคนแก่ที่ สร้าง สิ่งดีๆไว้ให้เรานะครับ เราต้องเป็นผู้สืบสานต่อนะครับ มีโอกาสหรือมีเวลาว่างมาขอสักการะขอพร จากองค์หลวงพ่อได้นะครับ วัดบุไผ่นะครับอำเภอวังน้ำเขียว หรือ วัดบ้านไร่สองของนครราชสีมานะครับผมตอนนี้ยายสายกำลังขอพรนะครับ
ไม่ได้สวมหน้ากากมามารับได้ข้างบนนะครับนะ
ดูบรรยากาศนะครับภายในวัดนะครับ
ขาดมาเปลี่ยนใหม่
ช่วงข้างบนนะครับ
ของเก่าถอดทิ้ง
สวยมากนะครับผม
มีใหม่
ก็แวะเข้ามาสักการะบูชากันนะครับ บูชาขอพรแล้วก็ มียูทูบเบอร์สายฝนฝนพาเที่ยวนะครับเข้ามา ทำบุญนะครับหลานสาวครับผม คุณครูคุณครูน้ำฝนนะครับแล้วก็ ดรจตุรงค์ธนศรีลกูลนะครับพศนะครับพศดร จตุรงค์ธนศรีลกูลนะครับ เข้ามากราบสักการะบูชา ขอพรองค์หลวงปู่นะครับองค์ใหญ่มากนะครับผม มีเวลาแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ ขอสิ่งดีๆกับองค์ท่านนะครับผม ที่วัดบุไผ่หรือวัดวัดบ้านไร่สองอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ลูกหลานนะครับเคาะระฆัง บอกกล่าวนะครับ เคาะระฆังบอกบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟ้ากำลังมืดครึ้มอยู่ครับ เคาะระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ หลานชายและหลานสาวนะครับ แล้วก็ยายสายนะครับ กำลังขอพร เคาะระฆังนะครับ เราขอพรกันเคาะระฆังขอพรนะครับผม เพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ ให้อยู่ดีมีสุขอาต่อฮะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ในการเดินทางสายบุญของตาชัยยายส่ายนะครับ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้รวยเป็นล้านเป็นล้านนะครับผม ครับลูกหลานกำลังเคาะระฆังนะครับ ขอพรจากองค์ปู่นะครับ เพื่อเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ กับยายสายครับอยู่หลังท้ายนะครับยายสาย เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตครอบครัวสุขภาพพลานามัย บันดาลเกิดโชคเกิดลาภ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้รวยเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านนะครับผม ครับตอนนี้นะครับอาจารย์สุพินพี่สาวคนโตนะครับที่มาร่วม ทำบุญแล้วก็ เดินทางสายบุญด้วยกันนะครับเข้ามาแวะชม ขอระฆังขอโชคขอลาภจากองค์หลวงพ่อนะครับ วัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่สองนะครับผม ดูองค์หลวงปู่ครับผม ใหญ่โตมากนะครับ ดูบรรยากาศโดยส่วนรวมนะครับเอ่อเริ่มมีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนเข้ามา ขอพรองค์หลวงปู่
เรือคอยก็หนุนนะ
นะครับ แวะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะ
เราหมดทุกข์จะได้อาศัย
เพราะช่วงนี้ฟ้าฝนกำลังเปิดนะครับ
ขอให้เป็นประโยชน์จงเกิดมา
ถึงแม้เป็นช่วงมรสุมด้วยแรงจิตศรัทธาของ ญาติโยมหรือพุทธศาสนิกชนที่เริ่มใส่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อนะครับเข้ามากราบขอพร
ได้ ยิ้มน้อยได้ทุกจริต
องค์หลวงพ่อคูณนะครับหรือ วัดบุไผ่วัดบ้านไร่สองนี่เองครับผมที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมีโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบ
เชิญนะครับ
ขอพรสักการะบูชา
ให้เราก็ได้เพราะว่า
ขอพรนำสิ่งดีให้กับ เสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับผม
ฉะนั้นส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพนะหน่วยงานใหญ่ๆ
บรรยากาศ โดยคร่าวๆนะครับที่ตั้ง
ทุกอย่างนะครับนะ
วัดนะครับวัดบุไผ่นะครับหรือวัดบ้านไร่สอง
ก็กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดก็ต้องให้ความสำคัญ
อำเภอ วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ
นะ ประเทศมันเรื่องของประเทศนะครับนะ เราอย่าไปคิดว่า เกี่ยวไม่เรื่องอะไรของเราไม่ใช่ นะ